เช็คบิลโต๊ะสี่ให้หน่อยครับ
หกร้อยหกสิบแปดบาทครับ
สแกนนะครับเฮีย
ตรงนี้ได้เลยครับ
ติด เฮ้ยไม่ได้ครับเฮียสแกนไม่ติดอ่ะ ติด ไม่ได้ครับเฮียไม่เป็นไรเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเช็ดให้ ลองอีกรอบนะ
ได้ครับ โอ้ไม่ได้ครับเฮีย เป็นไรวะ
เอ้า <laughs> นึกว่าเกี่ยวกับเน็ตผิดอันครับ
อ๋อ
อันนี้ครับ
อ๋อมีสองอันเหรอครับเฮีย
ครับ
อ่ะโอเคครับโอนไปแล้วนะครับเฮีย
เฮ้ยโอ้โจ๊กหาบอกหาจะเลี้ยงคิงคิงมาเลี้ยงหาอย่างวะหาบอกคิงแล้วหาจะจ่ายคิงมาแย่งหาจ่ายอย่างนี้คิง
โอ้แบบเป็นยางเพื่อนน้อยเดียวบ่ได้หกร้อยปลายบ่ได้หรอ้
โอ ต่อไปหาเป็นคนหาเป็นคนเลี้ยงนะวะคิงมันต้องมาเลี้ยงมาแย่งจ่ายหานะ
เดี๋ยวคิงไปเลี้ยงไปเลี้ยงหมอนวดก็พอละ
เฮ้ยคิงเหรอ คิงอู้เมืองจ้างเหรอวะคิงอ่ะ
โอ้จ้างอ่ะโตที่เจียงใหม่น่ะบ้า
บ้านี่อู้มันทอกว่ะเออ
สั่งกระแป้งอ่ะสั่งกระแป้งอ่ะ
เฮียเฮียอันเอาอีกเดี๋ยวเฮียโอนเงินให้เพื่อนผมคืนได้ไหมครับเดี๋ยวผมเป็นคนสแกนให้เมีย
อ่าแบบเป็นยางเพื่อน
อะไรนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียช่วยโอนเงินให้เพื่อนผมคืนได้ไหมครับเดี๋ยวผมเป็นคนสแกนให้เฮียเองได้ไหมเพราะไอ้ค่าเมื่อกี้
โอนเงินให้เพื่อนคุณคืน
ใช่ครับ
คิงนี่อยู่แม่เสลียงแม่งก่อนดิคนแม่เสลียง
ไม่ใช่ชิ หากันแล้วอู้ก็มีเฮียอยู่ไงเฮียอู้เฮียมาจากทองรอนี่อู้อู้เมืองมาได้อ่า
อ๋อ
เอาดีๆครับผมต้องทำงานคือยังไงครับ
คือ คือเดี๋ยวเฮียช่วยโอนเงินคืนให้เพื่อนผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะโอนอ่าเดี๋ยวผมจะโอนค่าค่ากับข้าวเมื่อกี้ให้เฮียเองเพราะว่าผมอยากเลี้ยงเพื่อนผมไงเพื่อนผมนานๆมาจากสารพีนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรเพื่อนเอออี้มาได้ป้าป้าป้า
นี่ มาจากสารพี เออเมื่อก่อนเคยไปเที่ยวด้วยกัน
อ่าปอละปอละ
แถวสันติธรรมอ่ะแถวสันติธรรมอ่ะ
สามคนปั้นไม่ก็เปิด
อ๋อเดี๋ยวครับคุณลูกค้า
ครับ
เมื่อกี้คุณลูกค้าบอกว่าให้ผมโอนเงินให้เพื่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ผมโอนคืนให้บัญชีที่โอนโอนมาเมื่อสักครู่นี้แล้วครับ โอนคืนไปแล้วครับอ่ารบกวนสแกนจ่ายด้วยครับ
คือมาจริงด้วยวะ
จ่ายครับ
ตามสบายเลยเพื่อนเป็นอย่างเพื่อนโอนคืนมาหาละ
เอาจ่ายสิครับ ถ้าไม่จ่ายโดนลูกกุยนะครับ
ลูกกุยคืออะไรครับพี่
จะจ่ายไม่จ่าย นิ่งๆสิ
ให้บ่อยแน่เลยทางนี้
ถามคำเดียว คนดูจะได้อะไรวะเนี่ย อ่ะคนดู
เอ๊ะเสร็จแล้วไหมงอไป
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวไอ้หนุ่มคนที่ไหนนะ
ผม อยู่เมืองสันติธรรมครับ
เก่งภาษาเหนือ
ครับผมคนเหนือครับคนเหนือครับ
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟัดผักภาษาเหนือพูด
เจ้าฟาดฟัดฟัดเย็นฟาดฟัดปัด นี่ผมสารปีครับ อย่างเงี้ย
เฮียว่านะเองอ่ะคนสารเลว
เออนี่ได้วะนี่ได้นี่ได้ นานๆจะมาทีนึง ได้อยู่ สวัสดีครับผมเบนซ์นะครับไม่ทราบว่าคุณคือคุณซีนหรือเปล่าครับที่เรานัดกันนัดกันไว้ในแอปนะครับในแอปพลิเคชันนะครับใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
อ๋อคุณนี่ไม่เหมือนในแอปเลยนะครับ
ทำไมอะคะสวยใช่ไหม
ในแอปนี่โอ้ดูไม่ได้เลยครับ
อืม
พอมาเจอตัวจริงเนี่ยแย่กว่าในรูปอีก <laughs> หยอกเล่นนะครับหยอกเล่นหยอกเล่น
เออฉันว่าเดี๋ยวเราไปหาร้านนั่งดีกว่าไหมจะได้กินไปคุยไปไง
โอ้ไม่ดีกว่าครับผมว่าเราคุยกันตรงนี้แหละเดี๋ยวไปที่นู่นเดี๋ยวก็เสียตังค์อีกผมไม่อยากเสียตังค์นะครับ เมื่อกี้ผมก็เสียมาแล้วผมก็ไอ้ไอ้แหลมไอ้แหลมเพื่อนผมอะ มันสแกนยังไงแล้วผมก็ไปบอกว่าเฮ้ยเฮียเดี๋ยวสแกนคืนให้เพื่อนผมหน่อยผมก็ล้อล้อมันเล่นไงล้อเฮียเล่นเอ้าสื่อสแกนจริงเฉยเลยก็สุดท้ายผมก็ต้องโอ้โดนไปสามร้อยสี่ห้าร้อยกว่าบาท อืม
อ่า
ใช่
ต้องรู้
อ่าเป็นประโยคบอกเล่าแล้วกันใช่ครับ
อ่า แล้วคุณขี้เหนียวขนาดเนี้ยคุณยังมีหน้ามากล้านัดบอดกับสาวอีกเหรอ
โอ้มันแน่นอนอยู่แล้วครับตราบใดตราบใดที่ผมยังไม่ได้คุณเนี่ยอย่าหวังแม้แต่สตังค์แดงเดียวเลยที่ผมจะให้คุณเนี่ยผมจะไม่มีวันฮะ
แดงแดง แดงเดียว
แดงเดียวเลยที่ผมจะให้คุณเนี่ยผมจะไม่มีวันเสียเงินให้คุณแม้แต่แดงเดียวเลยเนี่ยกูพูดซ้ำแล้วในทีนี้นะคุณอย่าหวังจะได้ตังค์ผมแม้แต่แดงเดียวเลยคุณอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้าโอ้แสดงว่ายี่สิบเก้านี่แสดงว่าคุณก็เคย มีแฟนมาแล้วหลายคนใช่ครับอายุยี่สิบเก้าแล้วเนี่ย
เอ้ยไม่เยอะเลยนะคะฉันก็เคยมีแฟนมาแล้วแค่ห้าหกคนเองค่ะ
ห้าหกคนเลยเหรอครับ โอ้โมสังโคห้าหกคนนี่เอาถามตรงนะครับคือห้าหกคน อ่าคุณเคยอะไรกับเขาไหมครับมีปฏิสนธิอะไรกับเขาไหม
โอ้ยไม่เคยถึงฉันจะมีแฟนมาแล้วห้าหกคนส่วนมากก็แค่กินข้าวดูหนังอะไรอย่างเงี้ยอย่างมากที่สุดก็แค่จับมือสุดท้ายก็เลิกกันไปเพราะเข้ากันไม่ได้ไง
อ้าวเหรอครับ
อืม
แสดงว่าคุณยังซิงอยู่สิครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ธรรมโมสังโคผมว่าหยัดใยน่าจะขึ้นหมดแล้วครับเนี่ยโอ้น่าจะใช้งานไม่ได้ละผมว่านะ น่าจะตันแล้วมั้งรูอ่ะ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยมันสมองมึงคิดได้แค่นี้ใช่ไหม
ว่ายี่สิบเก้ามึงเคยยังไม่เอาใครก็น่าจะ
มึงยังไม่เคยเอาใคร
เออมึงเคยยังไม่เอาใครเนี่ย
มึงยังไม่เคยเอาใคร
เออมึงยังไม่เคยเอาใครน่าก็น่าจะตันแล้วล่ะหยัดใยขึ้นอ่ะลาขึ้นอ่ะ
อะไร อะไรขึ้นนะ
ลา
อืมก่อนหน้านี้
หยัดใย
<laughs>
<laughs> ถูกไหมล่ะ
อยากย่อย
เอออยากใยขึ้นหมดแล้วคุณเนี่ยใช้งานบ้างคนเราเกิดมาทั้งทีเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้งานมันมันมันเสื่อมสภาพนะมัน
อืม
มันไม่ได้นะมันเสื่อมสภาพมันเหมือน <laughs> มันเหมือนรถอ่ะ
<laughs> ทำไมคุณพูดไม่ค่อยชัดอ่ะ
มันเหมือนรถอ่ะถ้าเราไม่ได้ใช้งานนานๆมันเสื่อมนะ
อืม อืม
สนิมขึ้นลาขึ้นนะเหมือนกัน
อื ม
มีของดีก็ต้องเอาไปใช้ ไปเดี๋ยวผมช่วยคุณใช้
อืม
เชื่อผมสิ ผมจะทะนุถนอมอย่างดี
<laughs>
ไป
นี่มึงอะเอาหวังอะ <laughs> หวังแต่แรกเลยเหรอ